วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่คาเฟ่
คาเฟ่อเมซอนเหรอ
แต่ก็รู้ว่าคาเฟ่อะไร ไป ลุย
อ้าวลุยก็ลุยกัน ลุย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะ เห็นภูเขาแบบนี้น่าจะรู้แล้ว ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนกัน ไม่รู้แน่ๆเลย ผมกำลังจะพาทุกคนไปที่คาเฟ่ชิคๆนะ ชิคอีกแล้วสำหรับคาเฟ่ คาเฟ่นี้อยู่บนภู เฮ้ย นครนายกมีภูได้ยังไง มีสิทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะพาไปที่คาเฟ่
ถึงแล้ว
ภูตะลึง เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะ บรรยากาศดีอย่างกับเขาใหญ่เลย
คาเฟ่อะไร
นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ตะลึงคาเฟ่ อยู่ที่จังหวัดนครนายก
นี่ ตะลึงตะลึงตะลึงภูตะลึงคาเฟ่ คาเฟ่นี้เป็นกำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียล เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่ามันเป็นแบบไหน
เมื่อกี้มีป้ายเขียนไว้นะ ขับรถระวังแย้
แสดงว่ามีแย้เหรอ
เขาเขียนอย่างนี้นะใช่ น่าจะมีแย้
นี่เจอห่านกันเลย แย้ยังไม่เจอเจอห่าน อู้รถเพียบเลย แต่เราหาที่จอดรถก่อนนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในว่ามันเป็นยังไงกัน นี่เจอน้องห่านด้วย น้องห่าน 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 ห่านคอยาว ติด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  เราจอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนี่ไปเป็นทางขึ้นนะ นี่ขึ้นมาด้านนี้มันเป็น ที่รับประทานอาหารด้านใน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อน ทำไมไม่มีทางเดินลงไปด้านล่างด้วย เดี๋ยวเราดูด้านบนก่อน นี่จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้ เป็นวิวภูเขา ทางนี้เนี่ย ทางนี้จะเป็นทางเข้าขึ้นไปด้านบนตรงนู้น เพื่อที่จะถ่ายรูปลงมาด้านล่าง
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อน
เดี๋ยวไปดู บรรยากาศริมก่อน อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนี่นะ สั่งเครื่องดื่มมานั่งชมวิว ดู เป็นบึงน้ำ บึงน้ำ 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 นี่ อันนี้เป็นส่วนของคาเฟ่ภูตะลึงคาเฟ่แอนด์คอฟฟี่ คนเยอะมากเลยวันนี้วันหยุด
อืม
ขึ้นไปนู่นเหรอ ขึ้น
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นก่อนเราค่อยเข้าไปที่ร้านอาหาร
แต่เราขึ้นไปดูวิวด้านบนกัน นี่นะเข้าทางนี้ นี่ระหว่างทางเดินไป มันเป็นแบบโล่งๆเนี่ยดูสิมองไปข้างล่างน่ากลัว เดินไปก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย ดูสิ ดูสิ นี่ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งที่เป็นมองเห็นวิวเป็นแบบนี้นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็นวิวบึงน้ำ นี่ ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นนั่งที่นั่งพักใช่ไหม
น่าจะเป็นที่เลี้ยงห่าน อืม
นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ
พื้นที่เขาเยอะมากเลย
พื้นที่ใหญ่นะ นี่ นี่ นี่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  มันยังมีอีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสูงสุดก่อน เดี๋ยวไปดูวิวบนชั้นสูงสุดที่เป็นยังไง ข้างล่างก็เป็นที่จอดรถเยอะเลยรถมาเยอะเลยดูดิ ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดูวิวด้านบนกัน นี่มาอีกชั้นหนึ่งยังไม่สุดนะยังไม่สุด ชั้นบนสุดอ้าวนี่คือชั้นบนสุดเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน นี่ชั้นบนสุด นี่ด้านล่างเป็นที่จอดรถ
มีกรงนกด้วย
นี่ นี่ อันนี้เป็น กรงนกเหรอ <laughs> เป็นกรงนี่สำหรับมุมถ่ายรูปได้ นี่นะ จุดสูงสุดเลยตรงนี้คือจุดสูงสุดของการชมวิวที่คาเฟ่นี้ เดี๋ยวให้ดู360องศา นี่ มองไปด้านล่างดูสิ สวยสวยดูที่ นี่ อันนี้เป็นมุมถ่ายรูปนี้นะมุมถ่ายรูปมุมหนึ่งที่สวยมาก นี่นะ360องศา โอเค โอเคชมวิวด้านบนละ เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างด้านล่างว่ามันมีอะไรบ้างอุ้ยคนเยอะมากเลยดูสิ อันนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคาเฟ่กันว่ามันเป็นแบบไหนมีอะไรให้กินบ้างไป
ลุย
นี่ โอ้คนเยอะเลย คนเยอะเลย คนเยอะเลย อันนี้เคาน์เตอร์สั่งอาหาร
มีเมนูอาหารด้วย
ดูบรรยากาศภายในคาเฟ่ ตอนนี้อากาศมันเลยไม่เย็นเลยเพราะคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูเมนูดีว่าเขามีอะไรบ้าง อันนี้ต่อแถวสั่ง อาหารอยู่นะ นี่อันนี้ เมนูอาหาร นี่ เขามีเมนูแนะนำ พวกสเต็ก อันนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่ม มีอาหารจานเดียวนี่นะ อันนี้เป็น อีกเล่มหนึ่งอันนี้จะเป็นพวกเค้ก อ๋อรวมอันนี้เป็นเล่มรวม หมดแล้ว แต่เรารอคิวสั่งอาหารก่อน คิวคนค่อนข้างเยอะ แต่เราพาไปดู ฝั่งนู้นสิดูนี่นี่เป็นส่วนที่รับอาหารเอ๊ะรับเครื่องดื่ม เพียบเลย อันนี้เป็นตู้เค้กดูสิมีเค้กอะไรกินบ้างนี่ เค้กชิ้นละ119 บาททุกชิ้น อันนี้เครื่องดื่ม ระหว่างรอเราเดินดู รอบๆก่อน ทางนี้เราสามารถออกไปได้ ตรงนี้ก็เป็นจุดมุมถ่ายรูปนี่ตรงนี้ เดี๋ยวลองเดินดูข้างนอกกัน อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นสวนด้านล่าง อุ้ยอันนี้เป็นโต๊ะไม้เฮ้ยชิงช้าไม้ดูดิ ชิงช้าไม้ตรงอันเบ้อเริ่มเลย อันใหญ่มากเลยชิงช้าไม้ นี่นะ อุ้ย โอ้ ไม้อะไรเนี่ยเป็นทั้งท่อนเลยอ่ะ เอ๊ะถึงคิวเราสั่งพอดีเลย
ชาเขียวสตรอเบอรี่เขียว ชาไทยอะสตรอเบอรี่
มาแล้ว มาแล้ว สั่งอะไรไป
ช็อกโกแลตปั่น1แก้วกับมิ้นท์สตรอเบอรี่1แก้วแก้วละ85 บาท รวมเป็น170 บาท
170
ไปหาที่นั่งก่อนก็ได้
โอเคเดี๋ยวเรารอดูซิ ว่าอีกกี่นาทีเราจะได้เครื่องปั่น
ได้ตัวนี้มาด้วย
อ๋อนี่ก็มีเครื่องเรียก
เดี๋ยว
ได้แล้วเครื่องดื่มเรา ตีดตีดมาแล้วประมาณ15 นาทีไปเดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มกัน อันไหน สองอันนี้เหรอ หนึ่ง สองอันนี้ ช็อกปั่นกับมิ้นท์สตอ สองแก้วได้มาแล้ว เดี๋ยวไปโชว์ข้างนอก ข้างในคนเยอะมากเลย แล้วทำไมไม่เอาหลอดมาล่ะคะ แหม นี่เลยแล้วไม่เอาหลอดมาดื่มว้า โอเคได้เครื่องดื่มมาแล้วเดี๋ยวเราลองชิมดู สำหรับรีวิวภูตะลึงคาเฟ่นะ เราก็มีให้ดูแบบนี้นี่ อีก นู่นไปยืน ชม วิวชมวิว
ส่วนอันนี้จะเป็นหลอดของ มิ้นท์สตรอเบอรี่
ชิมสิ
ลองดูทีละอัน อันนี้มิ้นท์สตรอเบอรี่ เปรี้ยวๆเย็น
มิ้นท์นะ
ๆมิ้นท์ตรงเนี้ย เย็นๆแต่ถ้ากินลึกๆตรงเนี้ยเปรี้ยว สดชื่น
อีกแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่ง
เอาอีกแก้วหนึ่งหันไปก่อน นี่ เอารีวิว
ช็อกโกแลตปั่น ลองชิมดู สดชื่น ช็อกโกแลต เยี่ยมเยี่ยม
โอเค ชิมเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลา เดินทางไปธุระกันต่อ สำหรับการรีวิวคาเฟ่ภูตะลึงคาเฟ่ก็มีเพียงแต่เพียงเท่านี้
สำหรับสายคาเฟ่เนี่ยต้องชอบแน่ๆเลยภูตะลึงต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 ึงไม่ใช่ภูตะลึงครับภูตะลึงคาเฟ่นครนายกเป็นคาเฟ่เปิดใหม่บรรยากาศดีโอบล้อมไปด้วยภูเขา ช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงเดือนธันวาอากาศเย็นกำลังดีเลยครับแล้วก็แนะนำเมนูนี้เลยนะช็อกโกแลตปั่นอย่างอร่อยเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับจะได้มากันถูก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะใครใช่ก็ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วในคลิปถัดๆไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามรับชมกันได้นะครับผม